สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม AEX หรือ Alliance vs Empire นั่นเองนะ เกมนี้เป็นเกมมือถือครับ เพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรกเลยครับ ผมนี่รีบโหลดมาเล่นวันนี้เลยฮะแหม เขาว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือที่กราฟิกสวยมากเลยนะฮะ มันจะสวยยังไง และระบบเกมจะสนุกแค่ไหน เราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ มาถึงหน้าสร้างตัวละครนะครับ เขาก็ให้เราเลือกฝั่ง ก็จะมีฝั่งสีแดงแล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ฝั่งสีแดงเนี่ยพันธมิตรการานอสฮะ สีฟ้าก็เป็นจักรวรรดิ อะไรเนี่ย ดาร์คคานศักดิ์สิทธิ์เหรอ ฝั่งสีแดงเนี่ยก็จะมีนักธนู ไททัน Blade Master นะฮะ ส่วนสีฟ้าก็จะมีวาคิลี่ นักรบนักเวทน่าสนใจว่ะ ฝั่งไหนดีวะ โอเคผมจะเล่นสีแดงแล้วกันฮะป่ะ สีแดง ถัดไป เอาละครับ มาถึงหน้าสร้างตัวละครนะครับ ฝั่งสีแดงก็จะมี นักธนูนะฮะ แล้วดูครับสวยสดงดงามครับ นี่เกมมือถือนะเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะคุณ โอเคฮะ เราจะมาดูฝั่งไททันกันฮะ เพราะกล้ามใหญ่ของเรา มาใครหน้าไหนเข้ามาฉันจะฟันให้แหลกเลยพวกแก ดูกล้ามฉันสักก่อน ฮ่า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  โอ้ไททันนะ โอ้ดูฮึกเหิมดู มีพลังป้องกันสูงนะผมว่าตัวนี้น่าจะบ้าดีเดือดมาก เรามาดู Blade Master กันนะฮะ โอ้โหดูนั่นสีคุณ ขาวซะเกินอ่ะหมายถึงเนี่ยขนนกเนี่ยขาวซะเหลือเกิน โอ้สวยฮะสวยสวยมากสวยสดงดงามฮะ Blade Master <laughs> โอเคฮะเรามาดูของฝั่งสีน้ำเงินกันบ้างฮะ ตัวละครจะเป็นยังไง เฮ้ยอะไรเนี่ยฮึบสวยฮะตัวนี้ สาวแก่งสายแทงฮะตัวนี้แน่นอน สวยงามฮะ โอ้โห วาคิลี่ฮะตัวนี้โอ้โห น่าจะเป็นสายแทงผู้หญิงนะฮะ มาต่อตัวที่สองฮะตัวนี้ ดาบใหญ่ว่ะ warrior วะเนี่ย ดู น่าจะถึกน่าดูเลยตัวนี้นะผมว่านักรบฮะ ตัวนี้ warrior นั่นเอง แล้วตัวละครตัวสุดท้ายฮะอะไรฮะ อีเด็กกระโปก เอานี่ไปกินพลังเวทของฉัน โอ้น่ารักฮะตัวนี้ จอมเวท โอ้น่ารักน่ารัก แต่ผมจะเล่นสีแดงฮะผมจะไปเล่น Berserker ฮะ โอเคผมจะมาเล่นไททันแล้วกันฮะ ดูน่าจะแบบบ้าพลังดีแบบฟันทีแบบตายห่ากันทั้งฝูงอะไรเงี้ย โอเคไปฮะไปไปไป เฮ้ยเราเลือกเสื้อได้ด้วยเหรอ เอาแบบนี้แล้วกันดูแบบ ดูเหมือน ยังไงเหมือนตำนานอะไรเงี้ยเป็นตำนาน มีใบหน้าโอ้โหทำไมหัวมันโล้นวะไม่มีผมอ่ะ โอ้โห เอาไงดี ตัวนี้ก็หน้าแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ สี skin อ๋อเอางี้แล้วกันขาวเหลืองขาวเหลืองคนเอเชียฮะคนเอเชียสีตาสี ออกสีดำๆได้ไหม สี คนเอเชียคนเอเชีย อย่างนี้แล้วกัน อ๋อนี่ไงมีเลือกทรงผมตรงนี้ฮะ โอ้โห มีทรงผมแล้วโคตรฮิปปี้อ่ะ <laughs> บอยแบนด์ปะเนี่ยบอยแบนด์เก่าบ่ ไฮไลท์ไหมอ๋อ ไม่ไหวฮะเอาแบบนี้ดีกว่านี่ ชื่อตัวละครฮะโอเคเหมือนเดิมฮะ เมเนสนะเฮ้ยไม่เอาผมเอางี้ดีกว่า Garpngamngamกราบงามเฮ้ยอะไรวะ นี่ Garpngamngam มา สะกดถูกปะวะ โอเคใช่ไปสร้างตัวละครนะ อะไรวะ มันเกินเหรอวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเกินฮะ งั้นเอา ใส่นี้ได้ไหม <laughs> กราบงามๆนี่ ได้ไหมได้ไหมโอเค ไปดิ ได้วะ <laughs> ไปฮะ มาฮะเริ่มเกมมาแล้ว มี trailer ตัวอย่างให้ดูฮะโอ้เป็นเมืองอะไรนี่ แคมป์การฝึกฝ่ายพันธมิตร โลก ก็เหมือนเกมมือถือทั่วไปฮะคลิก quest แล้วก็วิ่ง auto quest เอง ผู้สอนนายทหารแซนดัตยินดีต้อนรับนักสำรวจ นักสำรวจชื่อของเจ้าคือกราบงามๆถูกต้องไหม ข้าได้ยินว่าเจ้ามีทักษะที่ดีทีเดียว ในฐานะผู้ฝึกสอนข้ามีหน้าที่จะประเมินพลังของเจ้าข้าอยากให้เจ้าทำตามวิธีของข้าขณะที่อยู่ที่นี่นะนักสำรวจ ทำไมพวกเราถึงไม่เริ่มกันโดยทันทีล่ะ โปรดมุ่งไปยังสนามฝึกฝนเพื่อพบกับนายทหารจามินนี่ฮะนายทหารจามิน โอเคฮะเราต้องไปหานายทหารจามินฮะ ไป แป๊บหนึ่งนะฮะทำไมมันดูมันกระตุกกระตุกนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมขอปรับภาพสักนิดนึงนะฮะ เราได้ skill ใหม่นะฮะ หมุนฟาด เอาอะไร ไหนหมุนฟาดสิ โอ้โห ควงขวานนะแม่ การโจมตีพื้นฐานทักษะเจ้าพานแน่นอนสิ่งนั้นคาดหวังได้ อะไรมันเฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าอะไรวะ เฮ้ย เสียงดังชิบหายเอ้ย หยุดหยุดได้แล้วนายอ่ะ เดี๋ยวโอ้โห มัน โอเคเราไป quest ต่อไปฮะเราผ่าน quest แล้ว เอ๊ะทำไมไม่มีคนเลยวะ แถวนี้ เกมเพิ่งเปิดวันแรกนะฮะทำไมไม่ค่อยมีคน ปราสาทได้ปลูกยาสมุนไพรไว้ใกล้ๆเพื่อรักษาทหารฝึกหัด อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มีหมูป่าและงูโอ้โหอ่านไม่ทัน ข้าอยากเห็นเจ้าในการต่อสู้ที่แท้จริงเจ้าช่วยกำจัดงูและหมูป่าได้ไหม ไปฮะเขาให้เราไปกำจัดงู กำจัดหมูป่าฮะ อ่านไงเป็นงูวะ เอ้ย ทุ่งหญ้า ฟันทีเดียวหมูป่าตายห่าหมดแม่ แข็งแกร่งจริงเลยฮะไททัน บ้าดีเดือด ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดกันได้นะเกมนี้ เป็นเกมมือถือฮะเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลยภาพสวยดีผมว่า แต่ผมไม่ได้เล่นในมือถือนะผมโหลดมาเล่นบนคอม ผ่านโปรแกรมฮะผ่านโปรแกรมจำลอง นี่ฮะให้เรามากำจัดงูฮะ นึกว่าอ่านผิดโหเป็นทั้งหมูป่าแล้วก็งู เกมนี้มันสบายอย่างนะที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่กดคลิก ให้กด quest ก็ไปรัวๆฮะ แล้วแต่คนชอบฮะว่าจะชอบแนวไหนชอบแบบ เล่นเองเลยหรือแค่กดคลิกแล้วมันก็ไป โดยส่วนตัวผมชอบแบบ auto มากกว่านะฮะ สำหรับคนไม่มีเวลานะ เก็บสมุนไพรฮะ โอเคฮะเราไปกำจัดทหารจักรวรรดิกันแล้วไป พวกทหาร ไอ้พวกทหารจักรวรรดิมาดิ รับขวานของฉันไปซะ โอ้นี่ไงครับคนอยู่ตรงนี้กันเจอแล้ว3-4 คน นายทหารจามินนะ ขอโทษนะคุณพูดอะไรนะ นายทหารนี่เป็นเรื่องฉุกเฉินมีกิฟฟินกำลังใกล้เข้ามา เอาจริงสิกริฟฟินนั่นต้องได้ยินเสียงการฝึกฝนของเราตลอดทางขึ้นเขาแน่ ฐานฝึกหัดของเราเหนื่อยจากการฝึกแล้วเราต้องการความช่วยเหลือจากแชมเปี้ยน ฐานฝึกหัดยื้อการต่อสู้ไว้ อะไรฮะ เป็นทหารอุ้ย มีกิฟฟอนด้วยฮะ โอ้โห ใครเนี่ยรุนแรงมากฮะ สัตว์ในตำนานชุบ โอ้โห ตัวนี้ เท่ฮะ เท่มาก ให้เราไปฆ่าเหรอหรือยังไง กิฟฟอนโจมตีฮะ เอาว่ะ เดินทางไปยังกิฟฟอนโจมตีฮะ เราจะไปฆ่ากิฟฟอนกันหรือนี่ โอ้เรามันแข็งแกร่งจริงๆไททัน ทุ่งหญ้า เอาละฮะ เราได้ต่อยกับกิฟฟอนฮะ มานี่กิฟฟอน รับขวานฉันไป กิฟฟอนกิฟฟอนเถอะเจอขวานยักษ์ของฉันหน่อยเป็นไง นี่ โอ้โห โหดร้ายมากฮะ ขวานคู่ฮะ easy ฮะ ยอฉันคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี3 ดาวฮะ โอ้โห easy ตอนนี้เราไปไหนฮะ คุยกับทหารจามิน โอเคฮะ เจ้าลงกิฟฟินลงได้อย่างง่ายได้ ทักษะของเจ้าหาตัวจับยากจริงๆ ทุกสิ่งกลับมาอยู่ในการควบคุมอีกครั้ง ขอบคุณ เจ้าดูเหมือนไม่อยากฝึกต่อเลยนายทหารกำลังรอเจ้าอยู่ที่ท่าเรือ แด่อิสรภาพ ขอให้โชคชะตานำเส้นทางของเจ้า ผ่าน quest ได้รับของ คุยกับผู้สอนนายทหารนะ โอเค เราจะไปคุยกับผู้สอนนายทหาร แซนดัตฮะ นี่อะไรนี่ เอ้ยมีท้าทายอะไรวะ อ๋อ ท้าทาย dungeon นะ มาแล้วฮะ นี่ฮะ สังเกตว่าผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะ ผมใช้แค่เมาส์ตัวเดียวนะเนี่ย
ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ดี ถึงแม้ว่าจะเพียงครู่เดียวนักสำรวจข้าเห็นแล้วว่าเจ้ามีทักษะขนาดไหน เจ้าคือความหวังที่ดีที่สุดของพันธมิตรกาลานอส โปรดจุดผู้คลั่งไคล้จักรวรรดิและการฟื้นคืนชีพ ใครบางคนรอเจ้าอยู่ในป่าสะท้อน เอาละถ้าอย่างนั้น ข้าเดาว่านี่คือการบอกลา
ผ่าน quest นะ
ป่าสะท้อน เดินทางไปยังป่าสะท้อนไปเคลื่อนย้ายฮะ
Cutscene นะ cutscene ป่าสะท้อน โอ้โห ที่ว่าสะท้อนนี่คือสะท้อนคิตตันปะเนี่ย
ป่าสะท้อนโลก
โอ้โห เอาฮะ เดินทางไปยังฐานทัพ quest
ป่าเห็ดฟารู
ผมมีแต่ monster ฮะเต็มป่าหมดเลย โอ้ร้านค้าฮะปลดล็อกฟังก์ชันแล้ว อะไรกันนี่ร้านค้าอุปกรณ์ ต้องเติมสินะ ต้องเติมสินะ ไม่มีทางอ่ะ ฉันไม่เติมหรอกนะ ฮ่าฮ่า หายากฮะ อะไร ต้องเติมเพชรฟ้ามาเปิดรู้แล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องสอน มีคอสตูมด้วยว่ะ ไหนดูซิว่ามันจะเป็นอะไรบ้างโอกาส ข้อมูลโอกาสการซื้อประเภทไอเทม หายากดาบใหญ่โอกาสได้รับ 4% เองเหรอ นักรบ เดี๋ยวนะ โบราณ 0.2% ตำนาน 0.08% โอ้โหเทพเจ้า เท่าไหร่เนี่ย 0.002% บ้าไปแล้วคุณเปอร์เซ็นต์ rate drop เฮ้ย โอกาสขนาดนี้ ชุดเกราะโอ้โหดูดิ 0.005% น่ะ โอ้ถ้าเติมเปิดก็ออกพวกนี้ ผมว่ามันน่าจะออกพวกขยะพวกเกลือฮะดูดิ โอ้พระเจ้า โอ้โห 0.2% 0. อะไรกันนี่ แล้วพวกอะไรเนี่ย เกรด A เกรด B โอ้โห 12% ว่ะ ใครจะเติมกันล่ะคุณ ก็อาจจะมีอ่ะแต่ไม่ใช่ผมแน่นอน <laughs> โอเคฮะเราตอนนี้มาอยู่ตรงไหนเนี่ย dungeon อ่ะอยู่ใน dungeon แล้วเนี่ย โอเคจะไม่อ่านนะเสียเวลาข้ามไปไวๆไปฮะกำจัดแมเดเกอร์ฮะ แมนดาเกอร์กินคนชาลุต อะไรวะเนี่ย แมนดาเกอร์กินคนชาลุตว่ะ ชื่อมันแปลกๆไงไม่รู้เว้ย โอ้โห ควงขวานนะแม่โหดจริงๆเลย สับเข้าไป เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสบายเลยอ่ะเนี่ยเป็นไง นี่ไงจามอยู่เนี่ยเอาขวานจามเนี่ยเห็นไหมน่ะขวานไม่สบายว่ะขวานจาม ทหารบอก นี่มุกหรือเปลือกหอย มันนะมัน เอ้ย ควงขวานนะ มี frame rate drop เยอะมากเลยฮะ คอมผมน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าไปเล่นในมือถือแรงๆน่าจะชิลกว่านี้ฮะ ไปเล่นในมือถือที่แบบสเปคโหดๆอะนะ เนี่ยครับน่าจะเป็นบอสอะแมนดาเกอร์กินคนชาลุตว่ะ อุ้ยแรงฮะตบผมดูดิ เลือดลดรัวๆเอ้ยมีฮิวด้วย อ๋อ โอ้ใช้เลือด auto ด้วยนะเนี่ยโอ้โหสบายไม่ต้องทำอะไรมากแค่คลิกอย่างเดียวฮะคุณก็ดู ตัวละครเรา จัดการเองได้หมดฮะ สบายฮะสบาย เวล7ฮะ โอ้โห ได้รับ skill ฮะกระแทกว่ะ หมวกโอ้ขอสวมใส่หมวกเหอะโอ้ปกปิดเมงฮะแล้วก็แหวน อันนี้อะไร อ๋อตอนเราลงเราจะ มีโอกาสได้รับพวกนี้เหรอ
Excellent work clearing that dungeon. You did. Dungeons reward. Don't worry if you don't get many stars.
โอเคโอเคเราสามารถฟาร์มอาวุธใน
You can.
dungeon ได้ โอเคงั้นนะเนี่ยระบบ level up แล้วฮะ
ป่าที่มีมลทิน
โอเคฮะผมจะข้ามเลยแล้วกันนะอ่านไป เสียเวลา ไปต่อไวๆฮะเล่นไปแบบไวๆ นะหมดแต่อ่านก็ไม่ได้เวลกันพอดีอ่ะ <laughs> ใจความสำคัญของการเล่นเกมเก็บเวลนะฮะ ก็คือนี่แหละความเร็วใครเวลไวกว่าก็ได้เปรียบนะฮะ พอโมอ่านเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ทำอะไรพอดีอ่ะ เอาละ ข้ามอะข้ามไป คิดจะหือกับพี่เหรอน้อง มันยังเร็วไปอีกหลายปี skill กระแทก โอ้โหเท่ฮะเท่ ตอนนี้ตัวละครเราเหมือนกระทิงมากเลยฮะ ใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมเหมือนกระทิงมากเลยฮะชุดเกราะนี้ อะไรผู้ทักป่าเอล ผู้ทักป่าอาแฟเหรอฮะป่าอาแฟเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับข้า ข้าคิดว่าข้าเสียสติไปแล้ว หน้ากากทมิฬ เขาครอบงำพวกเราด้วยเอลิเนียม ข้าอยากจะแสดงความขอบคุณเจ้า เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Alliance X Empire นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมมือถืออีกเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนด้าน gameplay นะครับก็เหมือนเกมมือถือทั่วไปฮะ กด quest วิ่ง auto เองนั่นแหละครับ ส่วนอีกจุดที่น่าสนใจเลยก็คือการแบ่งฝ่ายนะฮะ ตอนสร้างตัวละครก็จะมีให้เลือกฝ่ายสีแดงและสีน้ำเงินฮะ คือฝ่ายนี้จะเป็นศัตรูกันนะครับ ถ้าเจอหน้ากันก็ ต่อยกันให้ยับณตรงนั้นเลยนะฮะส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คงต้องไปลองเล่นกันอีกสักพักหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นวันนี้เหมือนกัน ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ